ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Emsa Channel นะครับ วันนี้ Emsa นะครับก็จะมาสอนในการปิดการใช้งานหรือว่าสถานะการใช้งานของ เฟสบุ๊ค แล้วก็ Messenger นะครับ เข้า เฟสบุ๊ค ไปเลยนะครับ กด 3 ขีดนะครับ กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็กดการตั้งค่าครับ เลื่อนหานะครับ ที่เขียนว่าสถานะและกำลังใช้งานนะครับ กดปิดนะครับ นี่นะครับก็จะทำให้ทุกคนไม่รู้นะครับว่าเรากำลัง on เฟซอยู่นะครับ อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็น Messenger นะครับ กดไปเลยนะครับ ให้เรากดไปที่รูปคนของเรานะครับ แล้วก็หากำลังสถานะกำลังใช้งานนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดปิดนะครับ นี่ปิดเลย ทุกก็จะไม่มีใครเห็นนะครับว่าเรากำลัง on เฟซนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นสีเขียวนะครับ แต่อันนี้ผมเปิดอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Emsa Channel นะครับ สวัสดีครับ